สวัสดีค่ะ อยู่กับ bcwinter ศูนย์ศูนย์ นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ paranoiac part ที่สี่แล้ว จาก part ที่แล้วนะคะ ที่เออเราวิ่งหนีผีตัวน้อยผีอืมที่คลานกระดึบกระดึบนะคะเหมือนจูออน เข้ามาหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมหลังจากนั้นก็ตื่นมาเรายังไม่รู้เลยต้องทำอะไรต่อนะคะ อันนี้ก็มาเล่นต่อกันเลย อ่ะ ดู item ในตัวนะคะ มีของอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย แต่เดี๋ยวนะ ห้องที่เราเปิดเมื่อวานน่ะมันมี กระดาษโน้ตใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะคะว่าเออกระดาษที่เราได้จากห้องนี้น่าจะห้องนี้นะ เอ๊ะไม่ใช่สิห้องโน้ตห้องโน้ต คือพวกกระดาษโน้ตพวกนี้มันจะเหมือนกับเป็นคำใบ้ให้เราอะไรสักอย่างนะคะ เนี่ยอย่างเช่นกระดาษแผ่นนี้เขาบอกว่ามีคำว่า silent happiness แล้วก็ peace คือมันเป็นสามคำที่เรียงกันใช่ไหมซึ่งกระดาษแผ่นนี้มันจะนำพาเราให้ไปที่ห้องที่แบบมีชุดสามชุดตั้งอยู่นะคะ แล้วเขาบอกว่า เออในจำนวนทั้งสามอันเนี้ยเหมือนกับว่ามีไอ้ happiness เนี่ยอะไรสักอย่างที่ฉันไม่สามารถใส่มันได้ ก็คือเราก็เจอกุญแจที่ happiness เออที่ชุดตัวกลางใช่ไหมก็คือเหมือนอันนี้เขาใบ้ว่าให้เราไปหาที่ชุดตัวกลาง เอออันนี้คือมันเหมือนเป็นปริศนาที่เราต้องไขนะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยกระดาษที่เราเจอก็คือ มันอยู่ห้องตรงนี้ ไหนเอ่ย ห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่ห้องนี้ อ่ากระดาษแผ่นนั้นมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่เออ อันนี้เขาบอกว่า เออฉันในความมืดแต่ฉันฉันสามารถเจอแสงสว่างแต่ว่ามันก็ อะไรอะ มัน there was no going back มันจะไม่กลับไม่กลับไปหรืออะไรสักอย่างนะคะ คือมันเป็นคำใบ้อะเป็นคำใบ้เหมือนกับคราวที่แล้วเงี้ย คือประมาณให้เราไปทำอะไรสักอย่างกับชุดใช่ไหมแต่คราวนี้มันให้เราทำอะไรสักอย่างกับแสงสว่างก็ อันนี้คิดว่าน่าจะพอเดาออกนะคะ เพราะว่ามันมีห้องหนึ่งที่แบบมีไฟมีโคมไฟแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เราเคยลองสำรวจแล้วคิดไม่ได้ ก็คือมันไม่ใช่นะคะ แต่มันมีห้องเมื่อกี้นี่แหละ มันมีโคมไฟใช่ไหมแล้วก็ อันนี้คือแอบ spoil ตัวเองมานิดนึงนะ ไม่เชิง spoil หรอกค่ะเพราะมาวิ่งเล่นอยู่หลายรอบแล้วหา เออหาที่มันซ่อนอยู่ไม่เจอสักทีนะ นี่ตรงนี้พอมาคุยนะคะจากตอนแรกที่เราคุยอ่ะมันจะไม่มีให้เราเปิดไฟนะ แต่ตอนนี้มีแล้วกดเปิดนะคะ แล้วก็มาตรงนี้สวิตช์ กดปิดปุ๊บ อ่า ฮะ อะไรอยู่ใต้ อยู่ใต้ เออฉากของโคมไฟนะ อ่านี่มันกุญแจนี่นะ ฉันไม่เห็นมาตอนที่มันปิดอยู่อะ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเปิดห้อง มันมีสองห้องที่ล็อกอยู่นะคะ คือห้องชั้นบนห้องนี้กับ เออห้องชั้นล่างข้างบันไดเอาห้องนี้ก่อน เปิดได้ด้วย เอ่อเอ่อ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องของป้าเรานะคะ อ่า มาอีกแล้วนะคะคำใบ้อันนี้คือตอนแรกที่เล่นเกมนี้ยังมองว่ากระดาษพวกนี้มันไม่มีความหมายอะไรแต่ที่จริงแล้วมันคือการการใบ้เพื่อให้เราไปที่ต่อไปได้ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ ต้องมาไขปริศนากันนิดนึงล่ะ มันบอกว่าเมื่อคุณมองลงไป ลงไปใน abyss abyss นี่คือถ้าแปลตรงๆเลยมันจะแปลว่าขุมนรกหรืออะไรที่มันแบบดำดิ่งลึกลงไปนะคะก็คือบอกว่าถ้าเรามองลงไปในที่ abyss เนี่ย ไอสิ่งเนี้ยมันก็จะมองกลับลงมา มองเรากลับมาเหมือนกัน ซึ่งมันจะหมายถึงอะไรดีอะที่มันจะดำดิ่งลึกลงไปนะ มัน มันน่าจะเป็นไอ้ บ่อน้ำใช่ไหม ลองไปดูกัน อ่ะเมื่อกี้ข้อความมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะอ่านไม่ทัน ขอโทษทีค่ะฮะอะไรสักอย่างส่องแสงอยู่ด้านล่างหรือว่ามันจะเป็นกุญแจ <laughs> มีมาให้เลือกแบบนี้แต่คือถ้าแบบถ้าเราเลือกอันล่างคือเราก็ทำอะไรต่อไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีทางเลือกใช่ไหมแบบเนี้ยต้องเลือกเออเลือกที่จะเข้าไปข้างในพยายามจะคว้ามันนะคะ อ่าไกลจัง อ่ะได้แล้วว้า อู้ แล้วเราก็ตกลงมา โอ้ย ไม่นะนี่ฉันฉันตกลงมาเหรอ โอ้ยมันตกลงมาลึกมากเลยนะฉันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้แน่ ฮัลโหล มีใครอยู่รอบไหม ใครก็ได้ใครก็ได้ มันจะมีใครมาได้ไงนี่บ้านเธอนะนี่สวนหลังบ้านเธอนะ โอ้ไม่นะ ฉันควรทำอะไรต่อเนี่ย อ่า save ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่นะคะว่าตอนนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า อะ เฮ้ คายบริเทน เหมือนกำแพงกำแพงนี้มันแบบมันดูบางๆมันดูอะไรสักอย่างนะคะ อ้าวอันนี้คือไม่ได้เล่นนะคะมันเหมือนกับว่าอันนี้ตัวละครมันทำเองนะ ฉันฉันจะลองฉันจะลองใช้ก้อนหินทุบมันให้แตกดู I can mean ฉันอาจจะทำให้มันเออ ไงอะประมาณฟุตโฮแบบให้ลองเท้าเพื่อจะปีนขึ้นไปได้อะไรอย่างงี้ปะ ฮะ นั่นเกิดเป็นรูเกิดเป็นรูเกิดเป็นรู save เถอะ save เถอะจะเกิดผล เออไม่อยากเข้าเลยอ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มัน เออมีมีช่องมีทางลับอยู่ใต้ใต้บ่อน้ำนี่เหรอ มันมันแปลกมากเลย เมย์แล้วแต่เป็นไปได้ว่ามันอาจจะพาฉันขึ้นไปข้างบนได้นะ ฉันต้องเดินดูล่ะ เออ ว่าแล้วเชียวเสียงนั่น มันอยู่ที่นี่เหรอ ฉนฉันต้องวิ่งโอ้ไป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  โอ้โหไม่ชอบเลยภาวะกดดันแบบเนี้ย เห็นตอนนี้ไม่ค่อยพูดอะไรนะคะแต่ตอนนี้ในในใจหัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับมากเลยตื่นเต้น แต่มันคงตามเราไม่ทันหรอกมั้ง แล้วทางมันจะไกลไปไหนวะเนี่ย จบยังจบยัง ยังต่ออีกเหรอ โอ้โหใครมันก็ช่างเนาะทำทางแบบนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ยอะไรกันเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงปลายทาง ยังไม่จบอีกเหรอ เออ อืม โอ้ย อืมอืม อืม อ๋อ เดินแทบตายวนกลับมาที่เดิม แล้วก็ล้มพับอยู่ตรงนี้ เออ คามูระ คุณ takamura เออเออ คุณคุณมิอุระ คุณโอเคไหมคุณทาคามูระ อ๋อฉันฉันจะโยนเชือกลงไปให้คุณ รอแป๊บนึงนะ เออ คุณโอเคไหม เออคุณดูไม่บาดเจ็บมากนะแต่ว่าคุณควรจะไปโรงพยาบาลซะหน่อยนะ เออขอโทษที่ผมแอบเข้ามาในสวนของคุณแต่ว่าเออผมเห็นว่าคุณเนี่ยไม่ไม่เปิดประตูตอนที่ผมกดกริ่งหน้าบ้านคุณสักทีผมก็เลยเข้ามาน่ะ เออคุณ takamura อันนี้นะคะหลังจากที่เราเห็นมิกกี้หน้านิ่งมาตลอดนะคะตอนนี้นางร้องไห้ได้แล้ว ปกติไม่เคยเห็นเปลี่ยนหน้าเลยเออคุณคุณ takamura เป็นอะไรหรือเปล่า พอพอแล้วฉันฉันเกลียดที่นี่ ฉันอยากจะฉันอยากจะกลับบ้าน ปีศาจงั้นเหรอ มีปีศาจอยู่ในบ้านหลังนี้ จริงอ่ะ ตั้งแต่วันที่ฉันย้ายเข้ามา บางอย่างที่มันไม่ใช่มนุษย์แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ มัน มันพยายามไล่ตามฉัน ตอนที่ฉันตกลงไปในข้างล่าง เอ่อตอนที่ฉันตกลงไปข้างล่างเอ่อมีอะไรฉันเจอถ้ำแล้วมันก็ไล่ตามฉัน เออแล้วมันไม่ใช่แค่ปีศาจ มัน มันมีเส้นผมอยู่ในน้ำแล้วก็ในแฟก เปียโนเล่นเอง และมีเสียงแปลกๆฉัน ฉันไม่รู้มันคืออะไรฉันฉันกลัว เออมันดูยากนะที่ผมเออที่จะเชื่อเนี่ยแต่มันเป็นความจริงนะ เออ จริงๆมันดูเหมือนกับซอมบี้ ฉันฉันไม่โกหกหรอกเรื่องเนี้ย อ่าผมเข้าใจครับ แต่ผมว่ามันคงไม่ใช่ปีศาจหรอกมันอาจจะเป็นสัตว์ป่าหรืออะไรสักอย่าง โอเคผมเข้าใจละเออวันนี้คุณก็ไปนอนที่บ้านผมสิ ฮะ จริงเหรอคะ ก็ผมอยู่ที่นั่นมาห้าปีนะครับแล้วผมไม่เคยเจอเจ้าปีศาจนั่นเลยอะ ผมคิดว่าคุณน่าจะปลอดภัยที่อยู่ที่นั่นนะ สมเหตุสมผลนะ <laughs> เออเดี๋ยวผมจะดูรอบๆเอง ระหว่างที่คุณหลับอยู่ ในคืนนี้นะครับ ผมจะคอยระวังถ้าเกิดมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น เออ ไม่จำเป็นต้อง Don't be ridiculous ridiculous เหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์ไล่คาถาอะไรอย่างงี้ป่ะ ประมาณว่า เออ ยังไงก็เดี๋ยวมันก็จะดีเองมาเออทิ้งทิ้งเรื่องนี้ไว้ให้ผมดูแลเถอะยังไงก็อยากให้คืนนี้คุณพักผ่อนซะ โอ้โห บ้านน่าอยู่นะเนี่ย แต่เป็นโรคจิตอะไรเนี่ยทั้งครุกแมนทั้งอะไรในแอกเตียงต้องอยู่มุมขวาล่างของห้องเอ๊ยยังไง ห้องคุณสะอาดมากเลยนะคะ <laughs> อ่า I just don't have ผมมีของไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่ายังไงก็ตามนะคะคุณทาคามุระ ผมขอถามผมขอถามอะไรคุณสักอย่างได้ไหม อะไรเหรอคะ You mention คุณบอกว่าคุณป่วยเออมันเป็นอาการป่วยแบบไหนเหรอครับเออผมขอโทษนะคะที่เออไป ถามเรื่องแบบนี้กับคุณ อ่าขอโทษค่ะสะดุดนิดนึงนะคะเมื่อกี้เพื่อนมาหาที่ห้องอ่ะโอเคต่อนะคะต่อ ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ย อ่านี้แปลแล้วนะคะ depression อ่า depression นี่แปลว่าอาการซึมเศร้านะคะ ฉัน ฉันก็ต้องกินยากินยารักษาการซึมเศร้า และฉันก็เขียน serial story เหมือนกับว่าเขียนนิยายที่มันต้องต่อเนื่องอ่ะ อ่ะ ผมเข้าใจคุณคงต้องการจะพักผ่อนจริง ยังไงก็ให้เอ่อทิ้งเรื่องเจ้าปีศาจนะไว้กับผมแล้วกันนะ ขอบคุณมากค่ะ เออแล้วก็เกี่ยวกับเออคุณคุณนาย saeki เออน้าของคุณเนี่ยเออคุณช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ เออคุณ saeki เออป่วยตายหรือเปล่าครับ ผมคิดว่ามันแปลกนะ เออชิน เธอดูสุขภาพไม่ค่อยดีตั้งแต่เอยในครั้งสุดท้ายที่ผมรู้จักเธอเอยที่ผมเห็นเธอ คุณป้าของฉันเธอฆ่าตัวตาย ในบ้านหลังนั้น ฮะ เออฆ่าตัวตายเหรอผมผมไม่รู้มาก่อนเลย เออคุณรู้ไหมคะว่าทำไมอ่ะ เธอแต่งงาน เออ เธอแต่งงานสิบปีแล้วแล้วก็เธอก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากแต่ว่า เธอก็ท้องได้ หลังจากที่แต่งงานได้ห้าปี ทั้งเธอทั้งสามีมีรู้สึกมีความสุขมากๆเลย แต่ว่า เด็กคนนั้น คลอดมาแล้วก็ตาย คุณน้าของฉันเอ้ยคุณป้าเอ๊ะไม่รู้น้าหรือป้า เออคุณป้าของฉันโทษตัวเองมาตลอด แล้วคุณลุงของฉันเหนื่อยที่จะต้องดูแลเธอเขาก็เลยออกจากบ้านนั้นไป แต่ตอนนั้น เธอเก็บตัวจากคนแปลกหน้า เธอมันจะบอกว่าเธอ ถูกมองหรือว่า ชุดอันนี้อะไรไม่รู้นะคะ ฉันกับแม่เป็นครอบครัว เออเป็นครอบครัวของเธอที่เหลืออยู่ เราควรจะดูแลเธอเราควรจะสนับสนุนเธอแต่ว่าเราไม่ได้ทำ แม่ของฉันป่วยเป็นฮิสทีเรีย ฮิสทีเรียนี่คือเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งนะคะก็ที่ใครหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าฮิสทีเรียเนี่ยเป็นอาการที่แบบผู้หญิงแบบเอออยากจะ อยากจะมีอะไรกับผู้ชายอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่นะคะคือที่จริงอ่ะมันเหมือนเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งที่แบบทำให้มีอารมณ์รุนแรงอะไรประมาณนั้นนะคะก็เปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะ แล้วก็ เธอมาจะเออ little sister คือสรุปนะคะแปลผิดมาตลอดเลยคือคือคุณน้านะคะคุณน้าไม่ใช่คุณป้าโอเคนี่ขอแก้ตัวนะคือคุณน้านะก็บอกว่าคุณแม่ของคุณแม่ของเราเนี่ยจะแบบเออเหมือนกับมีอคติกับคุณน้าของเรามาตลอดนะคะ แม่แม่เรียกคุณน้าว่าเป็นคนบ้าแล้วก็เป็นฆาตกร เออ แม่ไม่ต้องการจะไม่ต้องการจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับเธอ ฉันกลัวแม่ของฉันนะแต่ว่า ฉันก็มองข้ามมัน เออโด ฉันรู้ว่าน้าของฉันเจ็บปวดมาก ถ้าฉันมีความกล้ากล้าพอและฉันก็สนับสนุนเธอ เธอ พาเธอไปโรงพยาบาลทุกอย่างมันก็คงจะไม่เกิดขึ้น ในวันนั้นฉันมาที่บ้านหลังนี้โดยที่แม่ฉันไม่รู้ ฉันกังวลเกี่ยวกับน้าของฉันมาก ฉันเห็นเธอแขวนตัวเธอเองที่ชั้นสอง ฉันกลัว เชือกเนี่ยมันรัดแน่นและสุดท้ายมันก็ เธอก็หล่นลงมาที่พื้น แม่ฉันไม่ต้องการบ้านหลังนี้ แม่ฉันไม่ต้องการจะจำอะไรเกี่ยวกับน้าของฉัน โอ้ยคนเป็นอาการทางจิตนี่ก็อือหือมัน มันน่าจริงๆเลยนะทำไมถึงแบบเกลียดน้องตัวเองขนาดนี้ แต่พอฉันเริ่มมีอาการเริ่มมีอาการซึมเศร้าแม่ฉันก็บอกให้ฉันมาที่นี่ บอกว่ามันเป็นบ้านที่ดีสำหรับคนบ้า โอ้ตายแล้วคุณแม่คุณแม่ทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เออฉันแน่ใจว่าเธออาจจะหมายถึงว่า มันอาจจะเป็นที่ที่ดี ดีกว่าที่ฉันจะตาย เอ๊ะ that I might as well die เอ๊ะประมาณว่าอะไรอะ that I might ฉันอาจจะตายเหมือนกัน โอ้แม่แช่งลูกตัวเองเหรอทำไมทำแบบนี้อ่ะ เออฉันขอโทษฉันพูดมากเกินไปหน่อย ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดสักเท่าไหร่นะ อีเวอรี่โรบ เออก็ก็เออไม่เป็นไรหรอกครับเออยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ผมจะไปดูรอบๆบ้านของคุณนะคุณทาคามูระ เออคิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านคุณแล้วกันนะครับ เออนี่ก็ดึกแล้วยังไงก็คุณควรจะนอนได้แล้วนะครับ เออคุณใช้เตียงได้นะ เออไม่ไม่ล่ะฉันฉันนอนที่โซฟาหรือที่พื้นก็ได้ เออ เอออย่าตลกไปเลยนะครับเออคนอย่างคุณเนี่ยไม่ควรจะนอนที่พื้นหรือที่โซเออ อ่า เอายังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะนอนที่โซฟาเองคุณทาคามูระนอนที่เตียงเถอะนะครับ คุณมิอุระเป็นคนดีจริงๆนะ It claim me to talk to him. It claim me to talk to him เออว่านะเออเหมือนดีอะไรที่ได้คุยกับเขาอะ โอเคเขาให้เราไปนอนใช่ไหมงั้นเราก็ควรจะไปนอนถูกปะ ปะนอน เอาไงดี ยี่สิบนาทีแล้วเอาเป็นว่าตัดแล้วกันนะคะก็คือตอนนี้เราก็จะได้รู้เรื่องราว เออเกี่ยวกับการตายของคุณน้านะคะเกี่ยวกับครอบครัวของมิกิ ก็ได้รู้อะไรหลายอย่างนะคะแล้วก็เดี๋ยว part หน้าจะมาต่อกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย